สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์
ค่ะ ค่ะยายาพาเพื่อนค่ะ
เฮาสองคนกับสิมาเว้าข่าวหมอลำเนาะพี่น้องเนาะข่าวในวันนี้เราจะมาพูดหน่อยว่า
อื ม
มื้อวานนี่เป็นกระแสเบิดมื้อเลยครับพี่น้อง คือทุกคนต่างรอคอยว่าน้องก้อยชาลินีเนี่ยสิออกมาเคลื่อนไหวว่าจังใดหลังจากที่ก้อยชาลินีน่ะบ่ได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนั่นเฮ็ดให้คนโยงไปต่างๆนานาคนสงสัยเยอะมาก
อือฮึค่ะ แมน
สรุปแล้วใดๆแล้วคือทางเฮาก็บอกตลอดว่าอยากให้รอน้องก้อยออกมาชี้แจงก่อนเพิ่นอาจจะมีปัญหาหรือเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นที่เพิ่นมาแสดงบ่ได้อยากให้รอก่อนอย่าเพิ่งคิดไปเองอย่าเพิ่งตีความหมายไปทั่ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
รอความจริงดีกว่าแต่ที่นี่ล่าสุดในเพจของบ้านฮัก
บ้านฮักก้อยชาลินีเพชรบ้านแพง
ครับผม
ทางทีมงานแอดมินนะคะก็ได้ออกมาโพสต์เนาะน้องโจเนาะได้ออกมาโพสต์ค่ะพี่น้อง
แอดมินเพจของน้องก้อยเลยนะครับก้อยชาลินีแฟนเพจเนี่ย
ค่ะ เนี่ย
แอดมินเพจ
ก็ได้ออกมาโพสต์เนาะว่า ทางทีมงานแอดมินก้อยชาลินีแฟนเพจและบ้านฮักก้อยชาลินีขออนุญาตบล็อก
ครับ
คนที่คอมเมนต์ในเชิงลบและคอมเมนต์ที่ไม่ดีต่อนางเอกก้อยทุกคน
ครับ
ที่นี่เป็นบ้านฮักก้อยชาลินี เราต้อนรับเฉพาะคนที่รักนางเอกก้อยอย่างแท้จริง
ครับ
และมีทัศนคติเชิงบวกเท่านั้น
ครับผม
เราถือว่าที่นี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับพนักแอดมินรังสีเลยค่ะ ฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะคัดกรองคอมเมนต์และคนที่รักนางเอกก้อยจากใจจริง ส่วนข้อเท็จจริงในประเด็นที่เกิดขึ้น ต้องรอนางเอกก้อยชี้แจงด้วยตัวเองนี่
ครับผม
เป็นโพสต์จากทางแอดมินของ
เพจก็
บ้านฮักก้อยชาลินีแล้วก็ก้อยชาลินีแฟนเพจนะฮะเขาได้แชร์กันออกมาเนาะน้องโจ้เนาะอันนี้ก็ต้องรอนางเอกก้อยตามที่แอดมินเขาชี้แจงออกมา
ครับผม ใช่ครับแล้วก็อีก ไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวอีกนะครับผมทางแฟนเพจนะครับก้อยชาลินีแฟนเพจนะครับแอดมินเป็นคนโพสต์บอกว่าในเรื่องการเจรจากับหัวหน้าวงและผู้ใหญ่ในวงประเด็นที่เกิดขึ้น
อืม อือฮึ ค่ะ อืม
ทางครอบครัวน้องมีเจตนารมณ์เดินทางไปเจรจาตั้งแต่คืนวันที่ 17 เมษายน
อืม
2516 ที่หลังเวทีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อือหือ
ซึ่งเดินทางไปถึงหลังเวทีแล้วแต่ผิดพลาดในการสื่อสาร
อือหือค่ะ
ในคืนวันนั้นจึงไม่ได้เจรจากัน
อ่า
หลังจากนั้นจึงได้นัดหมายเพื่อเจรจากันอีกครั้งในวันที่ 18 เมษายน 2516 ก็คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
หลังเวทีในงานอำเภอโคกโพไสจังหวัดขอนแก่นนะครับผมซึ่งรายละเอียดและผลจะเป็นยังไงต้องรอติดตามในแถลงการในโอกาสต่อไป
อือหือ อื
แอดมินขอแจ้งให้ทราบเบื้องต้นแค่นี้ก่อน
ม
อย่างไรก็ตามทางทีมงานแอดมินเพจขอเคารพในการตัดสินใจของนางเอกก้อยครับ
อืม
แฮช แท็กทีมงานแอดมินครับผม
อ่า
อันนี้ก็คือโพสต์ของแอดมินเพจ
อัน
ก้อยชาลินีแฟนเพจที่มีผู้ติดตาม 150,000 คน
อ่า 1.5 แสนอืม
ก็
150,000
เขาก็ได้ออกมาอธิบายให้ฟังเบื้องต้นเนาะ
ชี้แจงเนาะ อืม
ยังไงแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่น้องแฟนคลับเนี่ยร
อืมใช่ค่ะ
อก่อนว่า เขาจะสรุปกันยังไงเรื่องนี้คือ เขาเอ่นว่าอย่างไรมีบทสรุปยังไงเราก็ต้องรอคำตอบจากน้องก้อยชาลินี
ใช่ค่ะ ต้องรอน้องก้อยคนเดียวเท่านั้นที่จะออกมาชี้แจงและก็แถลงให้พี่น้องได้ทราบกันเนาะค่ะว่า
ครับผม ครับ
เป็นไปจังใดไปมาจังใดเหตุเพราะอะไรเหตุผลส่วนตัวหรือใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องรอนางเอกก้อยออกมาแถลงเพียงคนเดียวเท่านั้น
อืมอืม ครับ อืม ครับผมใช่ครับแต่กะว่าใน
แม่น
Facebook ของก้อยชาลินีเนี่ย ส่วนตัวนะยังไม่เห็นเคลื่อนไหวอะไรเลยเนาะใช่เนาะอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่ายังไงแล้วก็อยากให้ทุกคนรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งคิดไปไกลอย่าเพิ่งโยง
เนาะใช่ไหม แม่นค่ะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งด่วนสรุป
อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งโยง
อย่าเพิ่งด่วนสรุป อ่า
อย่าเพิ่งไปสรุปแทนเพิ่นรอเพิ่นออกมายืนยันออกมาชี้แจงให้พี่น้องฟังดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องสิได้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ตรง
ค่ะ อ่า
จากปากของเขาเลยดีกว่าที่เราจะไปดูในกลุ่มต่างๆหรือใน TikTok ที่เขาโยงไปต่างๆนานาเนี่ยมันมีอยู่แล้วเยอะแยะเลยเยอะแยะ
ใช่ อย่าโยงอย่าโยง อย่าโยง
อืม
อย่าโยงกับตะปั่น
ใดๆก็คือให้กำลังใจเหมือนเดิมแหละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ให้กำลังใจน้องก้อยชาลินี
นางเอกก้อยเนาะเราเคยไปดูเนาะน้องโจ้เนาะว่า น้องคือน่ารักจริงๆน้องก้อยน่ะคือน่ารักจริงๆก็นางเอกก็คือนางเอกอะเนาะน่ารักจริงๆแล้วก็คือแบบทุกคนที่เข้าไปหน้าเวทีนะเพราะว่าสัมผัสด้วยตัวเองกับน้องโจนะคะว่า
ครับ อืม ครับผม ครับ
น้องคือแบบ friendly มากเลยหน้าเวทีน้องก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปน่ารักน่ารักเป็นกันเองมากๆเลยจะให้เงินหรือไม่ให้เงินน้องอ้อยก็คือ
ครับผม
friendly ดีก็คือเป็นแบบว่า
อืม
ไม่ได้ถือตัวอะไรมากมายนะฮะทางหน้าเวที
ครับ แต่ใดๆแล้วคือความสวยสวย่เสียงดี
ใช สวยเสียง
มีเสน่ห์เลยแหละ
ใช่ใช่ตัวเล็กๆ
จริง ใช่
แต่ ตัวเล็กๆแต่ว่าทรงคุณค่าและพลังงานอย่างยิ่งใหญ่แบบว่าส่งออกมาแบบโอ้โหเปล่งประกายเป็นเขาเอิ้นว่าอย่างก่อนน้องโจว่า
อืม ออร่าซะมีออร่าเป็นคนที่มีออร่า
มันออร่าเออนั่นแหละมันออร่าเนาะน้องก้อยนะอืม
จริงๆแล้วก็ กะเคารพ การตัดสินใจของน้อง
ในการตัดสินใจอ่า
ไม่รู้ว่า จะเป็นเหมือนที่ข่าวบอกหรือเปล่าหรือว่ายังไงเราก็เคารพในการตัดสินใจของน้องรอน้องอย่างเดียวเลยตอนนี้นะ
อ่า แมนค่ะ
ปูสาธาหนาเวทีมาสั่นซะอ่ะแต่เฮาก็ยังอยากเห็นน้องก้อยขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่
นี่ สาวน้อย
เพราะมันเป็นอะไรที่มันผสมผสานกันแล้วมันเป็นอะไรที่มันสวยงามเป็นอะไรที่น่าสนับสนุนมากๆ
ใช่ รจนาก็ยังอยากเป็นก้อยอยู่นะเพราะเราไปดู
แมน
ว่า ก็ใดๆก็แล้วแต่เนาะเราก็เคารพการตัดสินใจแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมของน้องโจว่า
ครับ
ก็ยังอยากให้อยู่กับสาวน้อยเหมือนเดิมจริงๆอือฮึ
เนาะครับผม เพราะเราก็เป็น FC ของน้องก้อยชาลิ่นีเป็น
ใช แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเรารักสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเลย
นั่นแหละ ใช
เพราะว่าเข้าไปมือนั่นแหมพี่น้องไปหน้าเวทีสาวน้อยแล้วก็หลังเวทีสาวน้อยมันอบอุ่นน่ะ
่ ใช่มันเป็นกันเอง
ผมน่ะคนหนึงน่ะยังอยากไปสมัครเลยหลังเวทีเพิ่นรับบอคอนวอยนี่รับบอต้องถามบอโจแต่เห็นบอโจประกาศรับอันนี้อยู่นะรับสมัครหางเครื่องหรือเปล่าฉันเต้นไหนบอแม่
นี่น่ะ นี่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  ฉันเต้นได้ไหม นี่นี่นี่นั่นแหละนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่อยากให้มันเป็นข่าวที่เป็นดราม่าหรืออหย่างมากมายเพราะว่า
อ่า ครับ อืม
เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของน้องก้อยจริงๆแต่ก็ยังอยากให้น้องก้อยอยู่กับสาวน้อยเนาะอันนี้จากใจของเราจากใจของเรา
ใช่ครับ แมน ครับผม แต่ก็นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ได้ทราบเบื้องต้นแล้วนะครับถึงที่ทางเพจแอดมินของเพจก้อยชลินีแฟนเพจเนี่ยเพิ่นได้ออกมาชี้แจงแล้วเบื้องต้นนะครับผมใดๆแล้วก็ให้รอ
รอ ก้อยแฟนเพจ
ก้อยชลินีเท่านั้นครับพี่น้อง
แมน
อย่าพึ่งเอาขอย้ำอีกทีนึงบ่แม่นว่าวนไปวนมาเด้ออย่าพึ่งไปตีข่าวตีโพยตีพายพี่น้องเพราะว่าหยังเฮา
อ่า
save ทั้งสองคนเลย save ทั้งบอสโจยมนินทร์เอง
ได้
save ทั้งก้อยชลินีด้วย
save สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยแล้วก็
อืม
save แฟนคลับทั้งสองฝ่าย
ใช่ครับอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งสรุปด่วนสรุปรอน้องก้อยคนเดียวเท่านั้น
ครับ โอเคครับมื้อนี้เฮาสองคน
ค่ะ
ยายาพาเพลินบ่าวโจดีไซน์ก็จะขอลาพี่น้องไปแค่นี้แหละครับผม
ค่ะ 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 ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ